ค่ะพ่อปอบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงปอค่ะ
ะ
ค่ะมันนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อปอบเนาะค่ะหรือว่าเป็น เด็กสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นสูตรคำนวณ
ค่ะ ปอบ ให้จังไดเนาะค่ะ ปอบเล่าให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ
สูตรคำนวณสูตรนี่ก็ หน่อยๆตัวเดียวงวดนี้
ค่ะ
มันได้แบบเดียวมาเบิด คำนวณแล้วมันได้สี่เจ็ดเท่านั้นเลย ได้เลขสองตัวเท่านั้น
ค่ะ
สี่เจ็ด
แม่น
แต่ว่าเลขคำนวณเลขสูตรนี่สิบ่พลาดเนาะ
ค่ะ
บ่
บ่เคยพลาด แต่ว่า
คือถ้ามักวิ่งก็วิ่งสี่กับเจ็ด
อืมค่ะ
ถ้าบ่มักวิ่งก็ซื้อตัวมันเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้ซื้อขึ้นแน่ เพื่อมันพลาดสี่เจ็ดสี่แปด
อืม กันสี่แปดไว้
ค่ะ
แม่นกันสี่แปดไว้แน่
อืมค่ะ
เพราะว่าทางนี้มันหนีตัวเดียวนะ
ค่ะ
สามตัวมีบ่พ่อป๊อบ
คือ ตามตัวก็สี่สี่เจ็ดมันก็เลยจังไดล่ะ
อืม
แต่ว่าวิ่งนี่เน้นเรื่องสี่เลยเรื่องวิ่งนี่
สามตัวสี่สี่เจ็ดแต่ว่าสี่นี่มาแท้แน่นอน
แม่น มาแต่แน่นอน
อืม
วิ่งสี่
วิ่งสี่
หางเดียว
หางเดียว
ค่ะ
แหน่เนาะ
แน่นอน
คือเบิ่งหันเนาะ
ค่ะ
วิ่งบ่หลายแต่ว่าเขาตำปัก
บาดนี้ถ้าซื้อบนล่างก็ซื้อสี่เจ็ดสี่แปดบนล่างมันบ่ต้องกลับก็ได้แต่ผู้มากลับก็กลับเพราะ
ค่ะ
มันหลายนะเพราะว่าบ่อยากให้ซื้อหลาย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ให้ซื้อหน่อยๆเห็นลอตเตอรี่ก็หาเบิ่งเลขสี่สี่เจ็ดถ้าบ่มีเจ็ดสี่เจ็ดก็ซื้อไว้ซั่นน่ะ
ค่ะ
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 ขอให้มันมีสี่กับเจ็ดนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวิ่งก็คือวิ่งสี่ตัวเดียวเลยเลขรองก็คือเลขเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
จับหลักสี่ไว้เด้อเนาะค่ะเนาะ
กับเลขสี่
ค่ะ
เลขร่องมันเลขเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ก็คือให้มาคู่คู่เทื่อนั่นก็
เลขรองก็คือเจ็ด
เขามานำกัน
แม่น
ก็เป็นไปได้เนาะลุงกอบเนาะ
เพราะว่ามันคำนวณได้ตัวนี้มันออกมาหลายมันก็ออกมาเป็นสี่สี่เจ็ดตัวใดมันก็เกี่ยวกับสี่กับเจ็ดก็บ่มีหยังก็เลย
ค่ะ
ถ้าเน้นๆมาก็
เอา เอาสูตรใดก็ได้แต่สี่กับเจ็ด
แม่น
สูตรใดเวียนใส่ก็มีแต่สี่เจ็ดออกมาคือเก่า
เออมัน แม่น
อืม ค่ะ
เพราะว่า
บัดนี้ บัดนี้คุณพ่อนี่ฝันบ่
ทางฝันมันฝันอยู่แต่ว่ามันตื่นมามันบ่ฮู้เรื่องหยังเพราะว่าข้อยถีบหัว้นี่จะหลับลงเลยคือว่าข้อยอยากนอนข้อยก็นอนเลย
งวดนี้ โอ แต่ว่าจำบ่ได้เลย
บ่ได้หัวเมื่อมาก็คือปกติแบบว่า
อื
ค่ะ
บ่ฮู้เรื่องราวหยัง
มค่ะ คือคัน
คิดหาบ่พ้อเลย
คันฝันจำบ่ได้นี่ก็คือบ่แม่นเลขล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่บ่มัน
แต่ว่า
แต่กี้มันจำอยู่ถึงมื้อนี้มันบ่จำแต่ฉีดวัคซีนมาหลายเข็มหลายๆมันนอนมันนอนเลยแบบ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นว่าสิไปเอาหยังเดียวนี่ก็หลงเดะคิดได้แล้วย่างไปฮอดไปฮอดสิหยิบแล้วแต่ว่าต้องกลับมาใหม่เพราะว่ามันแม่นบ่ ต้องมาทบทวนความคิด
ค่ะ
ค่ะ
ใหม่จั่งจั่งจั่งเอาได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันจะหลงไปเรื่อยนะเว้าปุ๊บไปปุ๊บบ่เกินสี่ห้าเก้ามันจะหลงไปเรื่อยบาดไปคิดหาแนวใหม่ไปแนวใหม่เรื่อย
เลข
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นคนหลงเป็นแต่ว่าฝันอยู่เนาะ
แต่ว่าเลขคำนวณชุดนี้คือคำนวณให้เข้มข้นกว่าเก่านะแบบว่าเออต้องต้องให้เน้นแบบว่าอย่างน้อยๆก็ให้ได้เลขวิ่งก็ยังได้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนเงินหน่อยเล่นลอตเตอรี่เนาะซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อหาเบิ่ง
กรองออกมาได้แค่นี้ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นกองได้ซ้ำ
วิ่งวิ่งตีร่องเจ็ดเนาะ
แม่น
แต่ว่าบางครั้งนี่การขี่มาเอากะสี่กับเจ็ดกับเข้ากันจะมีเนาะ
เพราะว่าจะซื้อตัวเดียวก็สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่แปด
ค่ะ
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 เห็นลอตเตอรี่ก็คือให้เป็นแบบสองหางเท่านั้นแต่ว่าให้หาทางหน้ามันให้มีสี่สองตัวถ้าหาสี่บ่ได้ก็คือให้ซื้อสี่สองเจ็ดโอ้สองสี่เจ็ดว่าซั่น
ค่ะ
สองสี่เจ็ดก็ได้
แม่นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ละเน้นๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ รอบนี้นี่คุณพ่อนี่มั่นใจเท่าใดคุณพ่อ
ก็
มั่นใจคักบ่รอบนี้
มั่นใจอยู่ในงวดนี้มั่นใจประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ค่ะ มั่นใจเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเลขตัวนี้มันเป็นเลขคี่กับเลขคู่
ว่า อื
ถ้ามาก็มาคี่คู่ถ้ามาคู่ก็คู่ก็คือแปดสี่ตัวเดียวสี่แปดตัวเดียวเลยแต่นี้เจ็ดเลย
ม ค่ะ ค่ะ
สิเป็นเลขคู่
แม่น
ค่ะ เจ็ดนี่แต่ว่าคันผู้ใดมักหลักเจ็ดก็เวียนเอาในนี่ล่ะ
ก็ ครับ
หรือจะเอาเจ็ดมาอยู่ทางหน้าสี่ก็แล้วแต่
แม่น
เนาะคุณพ่อเนาะ
ถ้าว่า ไปคำนวณได้อยู่ว่าฝันว่าโอ้ยมักตัวอื่นแรงว่าซั่นก็เอามาเสียบใส่ได้
จับ
ค่ะจับใส่
จับไปใส่กันเนาะค่ะ
จับ
เนาะ
เนาะ
จับไปใส่เอาไปใส่กับสี่เพราะว่าสี่มันมันมาสองตัวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่
ค่ะ
ต้องเด่นตัวหนึ่งมันต้องเออ
สี่ สี่คำนวณได้สองตัวว่าซั่นซะแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณพ่อจับให้สองตัวเนาะบ่ได้สามตัวเนาะ
แม่น แม่น เออ
แต่ว่าคันมักสามตัวก็สี่สี่เจ็ดเนาะ
สี่สี่เจ็ด
ค่ะ
ถ้าหาบ่ได้ก็สองสี่เจ็ดเนาะคุณพ่อเนาะ
สองสี่เจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็แต่ว่าก็อย่าลืมสี่แปดกันไว้นำค่ะ เพื่อเป็นครูเนาะค่ะเนาะค่ะความฝันของพ่อป๊อบมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
แม่น ก็บ่มีก็มีส่ำนี้ล่ะ
กราบขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นความฝันค่ะ
แต่ว่ามันมี
เป็นเลขสูตรคำนวณแอดเองก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเนาะก็มีเพียงแค่นี้เนาะคุณพ่อเนาะแนวทางตัวเลขของคุณพ่อให้มางวด
เออ มีมีส่ำ
วันที่สิบหกนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อป๊อบหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขและก็สูตรคำนวณของพ่อป๊อบให้ท่านผู้ชมเราได้ติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอให้พ่อป๊อบกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้เฮงๆทุกคนเด้อครับ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ครับครับครับ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งสรุปตัวเลขของพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขสูตรคำนวณของเพิ่นเองค่ะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของพ่อป๊อบนี่ก็อย่างที่เฮาฮู้ฮู้กันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะของพ่อป๊อบนี่เพิ่นสิมีบ่หลายหางค่ะหางเดียวเนาะค่ะเนาะหางเดียวซื้อขึ้นซื้อลงกันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชมเลขคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะ มางวดนี้แอดก็ได้มาติดตามเนาะค่ะเนาะติดตามเลขคำนวณของพ่อป๊อบพ่อป๊อบเพิ่นก็ให้มาสี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม สามตัวนี่ก็สิเป็นสี่สี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะสองสี่เจ็ดค่ะสี่เจ็ดสี่แปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะวิ่งสี่ล่องเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางสูตรคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า พ่อป๊อบนี่เพิ่นว่าเลขสี่นี่จั่งใดก็มีติดมาแท้แน่นอนคุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะที่จริงคุณพ่อเพิ่นบอกมาสี่เจ็ดตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมสี่เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่ากันสี่แปดไว้นำแน่ เพื่อมันขึ้นไปแต้มหนึ่งเพิ่นว่าคันสามตัวนี่ก็เอาไปเลยสี่สี่เจ็ดหรือว่าหาสี่สี่เจ็ดจั่งใดก็บ่พ้อก็เอาเป็นสองสี่เจ็ดก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบค่ะท่านผู้ชม เป็นสูตรคำนวณที่คุณพ่อเพิ่นใส่มาอย่างยาวนานแล้วก็เข้าแทบสิทุกงวดค่ะท่านผู้ชมบ่มีพลาดบ่มีผิดหวังเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้กะสิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ